สวยไหม
สวยค่ะ
ได้ยินไหม สวัสดีจ้า ชื่อปุ้ยปอยเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรวรรณขันเตียวิทย์
และดิฉันนางสาวเอาใหม่เว้ย <laughs> กูไปเล่นเร็วจังวะ
กดที่เดิม สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจิรวรรณขันเตียวิทย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมลจันทิพย์ค่ะ และดิฉันนางสาวสุภาพรบุตรดาค่ะ
พวกเรากลุ่มพวงมาลัย วันนี้พวกเราจะไปสัมภาษณ์สำหรับคนที่ขายพวงมาลัยค่ะ ว่าเขาทำได้ยังไงหรือมีการเกิดมาได้ยังไง
ตอนนี้เราอยู่ที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ดิฉันนางสาวจิรวรรณขันเตียวิทย์
ดิฉันนางสาวนฤมลจันทิพย์ ดิฉันนางสาวสุภาพรบุตรดา
วันนี้พวกเราก็อยู่ที่ศาลหลักเมืองอำเภอขุขันธ์ค่ะ
วันนี้
วันนี้พวกเราจะมาทำสารคดีเกี่ยวกับ การสัมภาษณ์ สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราก็อยู่ที่ศาลหลักเมืองอำเภอขุขันธ์ค่ะ
วันนี้ นะคะเราจะไปสัมภาษณ์คนที่ขายพวงมาลัยกันนะคะ
ว่าคนเหล่านั้นมีวิธีการทำอย่างไร มีการขายอย่างไร เราจะดูได้ยังไงไปดูกันเลยค่ะ ขอทราบได้ไหมคะว่าทำไมถึงได้มาขายตรงนี้ล่ะคะ
อ๋อ จะตอบยังไงดีล่ะ มันมาทางนี้แล้วอะ <laughs>
ทำเลก็ดีอยู่นะคะเนี่ย
แต่มันก็ตั้งแต่โต้รุ่งออกไปก็เงียบหน่อย
แล้วรายได้ต่อวันนี้ประมาณกี่บาทล่ะคะ
200-300 ค่ะ
วันนี้เราก็มาช่วยคุณนะ ขายพวงมาลัยกันเลยค่ะ
อา
ค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ